สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่ม วันนี้วันที่ 11 นะครับ นี่ แอบมาดูปลา 11 พฤษภาคม ปี 2566 นี่ครับ บ่อผ้าใบของเรา มีถังกรองนอก 1 ชุด ชุดนั้นเราไม่ได้ต่อแล้ว เพราะว่าขี้เกียจต่อ แล้วก็มาใช้2ตัวนี้ เป็นชุดถังกรองนอก ง่ายๆ นี่ แต่ก็จะบอกว่าน้ำมันก็ยังขุ่นอยู่นะ เห็นไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็คงต้อง เปลี่ยนชุดผ้ากรอง กับไส้กรองเอาไปล้าง แล้วเราก็จะมาดูกันนะครับว่า ชุดกรองพิเศษของเรา ตัว โคตรเทพ Double Drum Filter เป็นยังไง นี่ครับ ใสกว่านี้ไม่มีแล้วจริงๆ บอกเลยว่า ติดตั้งมาเกือบ3 อาทิตย์แล้ว นี่ครับเพื่อนๆ ใสเป็นกระจก นี่ เห็นก้นทะเล นี่ครับ นี่ เห็นท่อเลย ใสแค่ไหนดูเอา เฮ้ยมันไม่ธรรมดา เดี๋ยวผมจะปิด ออกซิเจนแป๊บนี่ ครับ เฮ้ยใสจริงๆอ่ะ มันทำงานดีจริงๆต้องบอก จริงๆผมเพิ่งให้อาหารปลาไปด้วยนะตอนประมาณช่วง 3 โมงเย็นบ่าย 3ปกติน้ำมันจะขุ่นนานมาก แต่ ระบบกรองมันทำงานดีมาก ผมบอกเลยว่าชุดนี้ที่ผมได้มา ติดตั้งมานี้ถือว่าดีสุด ตั้งแต่ติดตั้งมาเลย ใสมาก กรองอื่นๆระบบอื่นเนี่ยผมก็ติดมา เกือบทุกตัวแล้วนะ แต่ผมว่าตัวนี้ work สุดก็คือติดเพิ่มผมติดเพิ่ม นะครับก็คือชุด drum filter นี่แหละ เนี่ยครับ คือเดิมผมติดตัวหยาบอยู่ นี่เขาขยับมาตรงนี้ให้ นะผมติดตัวกรองหยาบอยู่ก็คือ100ไมครอนอยู่ แล้วก็มาเพิ่มตัวละเอียด30ไมครอน เฮ้ยมันใสมากอ่ะ โคตรใสอ่ะ อันนี้เป็นของพี่ปีชาเขานะ นี่ drum filter ของพี่ปีชา PT ปีชา นี่เลยของเขา นะครับ อันนี้ล่าสุดก็ มีการมาเพิ่ม อุปกรณ์นิดหน่อยนี่เพื่อนๆลูกชายแกมาทำให้นี่ครับ เห็นไหมมีแสงเห็นไหม นี่โคตรเท่ เปิดดูป๊าด มี UV ครับ นี่มี UV ครับทุกคน อย่างเท่ผมสลับด้านก็ได้ อย่างเท่ครับ ใส่ UV ครับใน drum filter ไม่มีใครมีครับ หรืออาจจะมีแล้วก็ไม่รู้นะแต่ผมว่าเพิ่งจะใส่เพราะว่า เนี่ยครับ เพื่อป้องกันการเกิดเมือก ป้องกันการเกิดเมือกนี้ติด2ตัวเลยนี่ ติด2ตัวเลย UV นี่เขาก็มาเดินตรงนี้ให้ด้วยเพิ่ม ต่อสายอะไรเรียบร้อย เฮ้ยแจ๋วอะ พอดีเมื่อวานผมไม่อยู่นะเมื่อวานผมไป เล่นกีฬาเพื่อนๆไปตีกอล์ฟกันมา เขาก็มาทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลย เนี่ย แกบอกว่าต้องเพิ่ม UV เพื่อที่จะกำจัดพวกเมือกปลา เฮ้ยดีเว้ยดีใช้ได้ แล้วเรามาดูสินี่ ดู นี่วันนี้เพิ่งจะ49ครั้งเอง แสดงว่ากรองไม่ตันเนี่ย drum filter ไม่ตันตัวนี้ตัวหยาบนะตัวหยาบ run ไป49ครั้งวันนี้ ตัวละเอียด run ไป79ถูกต้องตัวละเอียดต้องทำงานมากกว่าตัวหยาบ ประมาณเกือบเกือบเท่าตัวถูกแล้ว เห็นไหมฮะ เฮ้ยแจ๋วอะนี่ผมเปิด ไฟถ่าย เฮ้ยมันแจ๋วมากแจ๋วมากอันนี้ยอมรับเลย นี่วันนี้แกก็มาเอ้ยเมื่อวานแกก็มาทำให้ ผมก็ไม่อยู่เนาะ ดูก่อน ใสกริบ เนี่ยครับผมก็รอที่จะมาถ่ายเพื่อนๆดูนี่แหละว่าเฮ้ยมันใสจริงเปล่า มันใสจริงเปล่า ถ้าใสก็โอเคนะครับอันนี้ผมปิดแฟลชนะ เปิดแฟลชนี่ ตอนนี้ใช้กล้องมือถือนะ ของ Samsung แต่เป็นรุ่น S22 ใช้ดี ภาพสวยภาพสวยชอบชอบ นี่ครับ ใสจริงใสจริง โหเจ๋งอะ ถ้าติด3ตัวมันจะเป็นยังไงวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าติด3ตัว นี่ขนาด2ตัวยังใสขนาดนี้นะแล้วข้อดีคือมันทำความสะอาดง่ายผมไม่ได้ใช้กรองตัวนั้นแล้วนะไอ้กรองเทพรุ่นเก่าเนี่ยเพราะว่าผมล้างเองไม่ได้ คือจริงๆถามว่ามันดีไหมอันนี้ตอบไม่ได้ แต่ก็ น่าจะดีในระดับหนึ่งแต่ว่ามัน คือผมล้างเองไม่ได้ครับ ข้อเสียคือเราล้างไม่ได้ แต่อย่างเนี้ยกองเทพเรายังล้างได้นะ เอาแปรงนี่ไง ถ้าเกิดมันเกิดเมือกเยอะๆ หรือเกิดมันตัน ผมก็ใช้แปรงขัดง่ายๆเลย ผมก็ซื้อมาเนี่ยแปรงทองเหลืองเนี่ย ขัดก็ออกละง่ายกว่า แล้วข้อดีอันคือ มันขับของเสียออกไปเลย ไม่เกิดการสะสม แต่ตัวนี้มันจะมี backwash ก็จริง แต่ว่าวันหนึ่งมันทำงานครั้งเดียว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะเก็บของเสียอยู่ในถังมัน อยู่ในตัวกรองมันนั่นแหละนะครับ ในสารกรองมันเนี่ย เทออกมาก็จะมีขี้ปลา มีอะไรออกมาเต็มเลย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ผมไม่ได้ใช้แล้ว ผมปิดระบบไปนานแล้ว เพราะว่าคราวที่แล้วปลาผมป่วยหาสาเหตุไม่เจอ ผมกลัวว่ามันจะไปเก็บเอาเชื้อโรคอยู่นะครับ ผมก็เลยปิดไปก่อนเลย ตอนนี้ก็เลยใช้กรอง drum filter ดีกว่า ก็คือเป็นอะไรที่ทำความสะอาดได้ หรือแม้กระทั่งกรองหินภูเขาไฟ ผมก็ยังใช้อยู่เนี่ยครับ เพราะว่ามันทำความสะอาดได้เนี่ยครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ชุด drum filter นะ เราใช้กรองแบบกรองพวกหินภูเขาไฟอย่างเงี้ย คุณก็ยังถอดมาทำความสะอาดได้เห็นไหมเนี่ยสะอาดเลย ผมทำความสะอาดเนี่ยผมซื้อใช้เครื่องซักผ้าเลย แต่ไม่ได้ล้างหินนะซักผ้าซักหินไม่ได้ มันแตก ใช้ซักไอ้ตัวนี้ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่ง ความสำเร็จของตัวกรอง drum filter ผมถึงว่าเอ๊ะทำไม โอ้โห ตอนนี้คนติดกันเยอะมาก ติดตั้งกันเยอะมาก แกเห็นทางบริษัทของพี่ปรีชามีไปส่งต่างประเทศด้วย ติดตั้งต่างประเทศมีต่างประเทศซื้อไปติดตั้งด้วย เนาะก็ถือว่าดีครับ ดูดิใสกิ๊บเลย โหน้ำใสมาก คือตอนแรกผมเห็นผมก็ตกใจนะเมื่อกี้ผมเดินออกมาปกติผมไม่ค่อยเดินออกมาแล้วกลางคืน เพราะผมจะขึ้นนอนแล้วประมาณ 2 ทุ่มนี้ผมก็ขึ้นแหละ แต่วันนี้เดินออกมาดูซะหน่อยเพราะเมื่อวานเนี้ย ทางลูกชายแกกับทีมงานมาทำให้ ผมกลับมาผมก็ไม่ได้ดูเลยเมื่อคืนกลับดึก เช้าวันนี้งานเยอะก็เลยไม่ได้ดูเหมือนกัน ก็เนี่ยฮะออกมาดูตอนเอา สายๆตอนให้อาหารปลาตอนบ่าย แล้วก็เนี่ยครับก็เลยเดินออกมาดูว่าน้ำมันขุ่นไหมไม่ขุ่นเว้ย งงเลย ใสกิ๊บเลยเห็นท่อเลย เห็นท่อที่ดูดเลยฮะ ก็บ่อผมลึกประมาณไม่ถึงเมตรเนาะบ่อลึกประมาณ1เมตรแต่ว่า มีน้ำมาก็ประมาณ 80-90 เซนแค่นั้นเองครับ ไม่ถึงเมตรหนึ่ง นะก็ใสดีครับ เนาะโอเค วันนี้ก็เท่านี้เนาะให้ดูคร่าวๆเดี๋ยวผมก็จะให้ปลาพักผ่อนแล้ว ผมก็จะขึ้นไปนอน นะครับ ถ่ายความคืบหน้าให้ดูนะครับว่าใช้แล้วมันโอเคไหมตอนนี้ยังโอเคนะแต่ถ้าติดปัญหาอะไรผมก็จะพูดเลยว่าเฮ้ยมันก็มีปัญหานะอย่างนี้อย่างนั้นโน้นแต่ถามว่าตอนนี้เนี่ยใช้ยังไม่มีปัญหาใช้ดีเพิ่ม UV เข้าไป2ตัวเมื่อวาน ที่ตัวกรองเลยนะครับเพื่อไม่ให้เกิดเมือกปลา นะ ก็ไม่เกิดตะไคร่ไม่เกิดเมือก แล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยมันก็จะฆ่าเชื้อโรคไปด้วย ฆ่าสอนฆ่าอ๋อเดี๋ยวไปดูในนี้ดิ ดูในถังก่อน ดูในถังใบนี้ เนี่ยผมล้างหินไปประมาณ 2-3 อาทิตย์ ยังใสอยู่เลยเนี่ย นี่ยังใสอยู่เลย เนี่ยดู น้ำยังใสอยู่เลยอ่ะ เฮ้ย work ดี work ดีเนี่ยครับน้ำยังใสอยู่เลยนะ นี่ ดูที่ผิวหินดิ ยังสะอาดอยู่เลยนึกถึงหินแบบตามน้ำตกเลยอะว่ามันยังสะอาดอยู่อะ เพราะว่าปกติอะผมแค่อาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยผมก็จะเป็นคราบโอ้โหเยอะๆเลยเป็นคราบตะกอนขี้ปลาแบบหนาเลยนี่อันนี้แบบเฮ้ยมันน้อยมาก น้อยจริงน้อยจริง นี่ดูที่เกาะตรงนี้ยังแทบไม่มีเลย น้อยนะนี่น้อยนะเนี่ย เฮ้ยน้อยจริงน้อยจริง ว่ะ เดี๋ยวดูว่ามันจะได้สักกี่อาทิตย์ ตอนนี้ประมาณ3อาทิตย์ละเกือบ3อาทิตย์ละ นะเกือบ3อาทิตย์ละ อันนี้ก็ UV นะอันนี้ก็ UV อันหนึ่ง โอ้ผมนี่โคตร UV เลยตอนนี้ UV 3อันละ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า UV มันไม่ได้ทำอันตรายปลาเพราะเราไม่ได้ใส่ในบ่อปลา นะครับ เราใส่อยู่ในชุดกรองระบบกรองเพื่อให้น้ำมันสะอาดมันสะอาดเพราะว่าปลาผมเยอะไงปลาผมดูดิเยอะมาก เพราะฉะนั้นด้วยความที่ว่าปลาเยอะ เรามี UV มันให้ปริมาณมันเพียงพอก็โอเคนะ ผมคิดว่ามันก็โอเค ยังไม่มีผลอะไรกับปลา โอเคทุกคนครับ หรือว่า UV มันก็มีส่วนช่วยนะ <laughs> ทำให้น้ำมันใสมากเลยวะ ดูดิโอ้โหชิโร่ผม โอ้โห เนี่ยน้ำที่ออกมาใสมาก ใสจริงว่ะใสจริง นะชอบไหมครับอย่างนี้ โอ้ถ้าได้อย่างนี้ยิ้มเลยจริงนะผู้เลี้ยงทุกคนยิ้มเลยถ้าน้ำมันใสเนี่ย แล้วก็ไม่ต้องไปขุดบ่อแบบ บ่อกักบ่อพักน้ำเยอะๆปริมาตรเยอะๆมี drum filter ช่วยได้ เนี่ย ใสกิ๊บโอเค ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมคลิปผมก็เดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตไปเรื่อยๆแล้วกันนะช่วงนี้ผมก็ ยังทำคอนเทนต์ในส่วนที่เป็นระบบกรองก่อน เพราะว่าตื่นเต้นเหมือนกันมันใส ไม่นึกว่ามันจะใสเพราะติดไปตัวเดียวเนี่ยมันก็ยัง โอเคใน 8-90% ที่เราพอใจแต่ผมล้างกรองบ่อย ทุกอาทิตย์แต่ตอนนี้มันจะ3อาทิตย์แล้วเนี่ย ก็เลยคิดว่าเฮ้ยหรือมันตอบโจทย์มากๆเลยเว้ยกับเราอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวดูกันไปอีกยาวๆเนาะ นอนหลับฝันดีนะครับทุกคน